ตกเบ็ด เนี่ยแหละ ตกจริง ตกปลาหมึกอยู่ ใครเคยตกปลาหมึกไหมครับ เป็นกิจกรรมที่ผมบอกเลยว่าทำให้คุณนะครับใจเย็นลง เพราะคุณจะต้องหย่อนเบ็ดลงไปให้เกือบสุดนะครับเกือบถึงพื้นแล้วก็ม้วนขึ้นมาสักสองสามรอบ แล้วก็ยกคันเบ็ดขึ้นเรื่อยๆถ้ามีน้ำหนักหนักเมื่อไหร่แสดงว่าคุณได้ปลาหมึก ตอนนี้ผมก็นั่งมาประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีปลาหมึกตัวไหน มาใกล้ผมเลยแต่คืนนี้ผมมั่นใจว่าถ้าผมไม่ได้ปลาหมึกนะครับ ผมก็จะไปตลาดเช้านะครับและลงทุนหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับใช้เวลาจากขับรถไปตลาดและเดินซื้อปลาหมึกเนี่ยก็ไม่เกินสามสิบนาที แต่นี่นั่งมาแล้วสิบห้านาทีนะครับ แต่ถามว่าไปตลาดซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้แต่ถ้าตกได้จะดีใจมาก ก็เหมือนกันแหละครับ ความสำเร็จก็เหมือนปลาหมึกที่ผมกำลังตกอยู่ บางครั้งมันอาจจะนานบางครั้งมันอาจจะใช้เวลาแต่ถ้าเราทำได้มามันก็น่าภาคภูมิใจแต่การไปตลาดก็เหมือนกับโชคลาภที่บางครั้งมันวิ่งเข้ามามันก็ง่ายได้แต่ใครเล่าจะโชคดีแบบนั้นทุกคนวันนี้ใครอยากจะเป็นแบบไหนและใครไม่เคยสัมผัสบรรยากาศการตกปลาหมึกแนะนำได้ มากไปกว่านั้นเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยคืนนี้ให้ผมได้ปลาหมึกด้วยนะวันนี้มานั่งนะครับฉลาดฉลาดอยู่นะครับ เพื่อที่จะคิดว่าจะทำอะไรให้คุณลูกค้าดีพัฒนาอะไรต่อดี ลุ้นว่าจะได้ปลาหมึกไหม แต่ถ้าไม่ได้พรุ่งนี้จะไปซื้อปลาหมึกย่างกินจริงๆ ฝากไว้ด้วย กับบรรยากาศตกหมึกครับ เฮ้ยบอสได้เหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ได้อ่ะ หนักๆใช่เลย
คนอย่างฉัน
อุ้ย นี่นี่ เห็นป่ะบอกแล้วมันก็เหมือนความสำเร็จโอ้ย มันดีดหมึกด้วยอ่ะโอ้ยมันก็เหมือนความสำเร็จที่มันต้องลงทุน
ผมแล้วก็มี
นี่นี่นะครับ
บอกให้พี่
ปลาหมึกตกสดสด สุดยอดครับพี่ ผมบอกเลยนี่ตัวใหญ่ด้วย
เอ็นจอยช่วงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม
นี่ฮะการตกปลาหมึกยามค่ำคืนสนุกมากแล้วที่สำคัญนี่ปลาหมึกสดๆเลยนะ มาตกนี่ นี่ฮะแล้วเวลามันกินกินมันกินแค่นี้เองอ่ะต้องกระตุกกระตุกอ่ะ ก็เจ๋งเลยอ่ะ อยากมีความสุขแบบนี้มารีแลกได้ครับ
Come on.
เฮ้ยฝีมือว่ะ
โอ้โหพี่ตัวใหญ่ด้วยครับ วัดเพื่อนๆกันครับ
ปลาหมึกมาใกล้ๆหน่อยให้มันดูตัวใหญ่หน่อย
เชิญนอนเลยครับพี่สาวพี่สาวจ๋า ก็นั่งอยู่ตรง
มันโคตรเจ๋งเลยพี่ได้แล้วปลาหมึก
กายฉัน
นี่
มีเธออยู่
ตกหมึกได้แล้วเดี๋ยวไปตกอย่างอื่นต่อ
baby
นี่ตกได้ตัวใหญ่อันนี้หมึกกระดองนะครับ
รู้ได้ไงว่าสาวบางโพ
หมึกกระดองหมึกหอมอะหมึกหอม
ร้องได้ใช่ไหมนะ
แล้วเขาพ่นหมึกเนี่ยแขนผมดำหมดเลย
ร้องสาวบางโพนะ
อันนี้ตัวใหญ่มากนะ
พี่เขาอยากดูพี่เต้นมากกว่าบางคนเขาบอกมาเนี่ยเออนะ
แบบนี้ ตกได้จริงโอ้โหนี่สุดเลยนี่ยังดิ้นอยู่เลยนี่เดี๋ยวได้ให้ดูกับพื้นพ่นหมึกดำมากเลย
เออเดี๋ยวให้เขาเต้น
เนี่ยฮะ อ่าจะลาดให้ดูเลยครับ
นี่ดอกไม้ ได้ครับพี่
โอ้ยแล้วเขาพ่นหมึก พ่นซะดำเลย ตัวใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันไม่พ่นไม่โอเคครับ จะตายแล้วใช่ไหมพี่ผมผม ไม่ดีใจเลยได้กลัวพ่นใส่ดำ แต่อันนี้ทานสดเหมือนตัวเล็กไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ขอเสียงปรบมือพี่น้ำหวานคนสวยหน่อยครับผม
อ๋อมันคาวใช่ไหมต้องไปต้มยำหรือย่าง ไป burn ไฟ burn ไฟแล้วกินใช่ไหมฮะอ๋อต้องไป burn ไฟแล้วกิน
จากพี่ใหม่เจริญบุระนะครับ
ต้องไป burn ไฟแล้วกินนี่ตัวใหญ่มากดูใหญ่หน้าผมอีกแม่งโคตรใหญ่เลยตกได้มา แต่มันพ่นหมึกใส่นะ สุดยอดไปทำเลยย่าง ย่างย่างใช่ไหมย่าง เดี๋ยวรอกินเลยพี่เดี๋ยวหมึกย่างจะมา เนี่ยเวลาพ่นหมึกดำหมดเลย <laughs> ดำยันเสื้อเนี่ยน้ำดำหมดเลยฮะ หมึกละอัน มันพ่นออกมาเลยอะ โหแต่ตัวใหญ่มาก ตอนนี้ฝนตกครับได้กันเยอะมากเลยเนี่ยฝนตกตกแล้วโอ้โหตกหมึกมันมากเลยถ้าฝนตกตก สุดยอด ครับปลาหมึกที่เราตกได้มาแล้ววันนี้แรราเขาได้ปลาหมึกสดๆมาเขาบอกว่ามันความสดของปลาหมึกเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขและเวลากินจะรู้สึกรสชาติที่หวานขออนุญาตชิมโชว์เลยครับนี่คือปลาหมึกที่ตกได้มาเมื่อกี้ที่เห็นนะครับของผมนี่ตัวใหญ่ส่วนนี้ของเพื่อนที่ได้มาตัวเล็กหน่อยแต่เขาทำมาให้เราดูเลยเขาไปซอยบางๆอย่างนี้แล้วก็จิ้มกับวาซาบิแต่อันดับแรก ขอสดๆเลยฮะ ไม่คาว กรุบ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  กรุบกรุบเหมือนกระดูกอ่อน อันที่สองขออนุญาตวาซาบินิดนึง เดี๋ยวปนกันให้คำแรกหมดก่อนกรุบกรุบกรุบอร่อยฮะ ไม่คาวนะผมเป็นคนไม่ทานคาวอยู่แล้วด้วยเพราะไม่ทานเครื่องใน รสชาติดีสด กรุบกรุบอันนี้ใส่วาซาบิแล้วมีซอส รสชาติดีกว่าอันแรก มีความรู้สึกมีความวาซาบิแล้วก็ โอ้แต่เนื้อสดจริงสดคนละเรื่องเลย ไม่คาว อันสุดท้าย เอาแบบซีฟู้ดเลยอันสุดท้ายนี่คือทานแบบซีฟู้ดเลยนะ เฮ้ยอร่อย อร่อยจริง ตกได้แล้วกินเองนี่รู้สึกแบบ มันเหมือนความสุขที่เรา เป็นคนสร้างเองอะ คนละเรื่องเลย ซีฟู้ดนี่แบบ แซ่บมากอะ คือถ้าใครชอบแบบ ซีฟู้ดนะที่ไม่ใช่วาซาบินะแบบนี้เลยนะ อืม ลองซดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปด้วยนะ บอกเลย สุด อร่อยมาก ใครอยากกินปลาหมึกสดๆแบบนี้ มาที่นี่มาตกเอาได้เลย พาขึ้นของเขาสดจริง
เลยครับผม
อร่อยจริง ขออนุญาตกินปลาหมึกก่อนอร่อย อืมอร่อยทุกรสเลย จะเหลือแบ่งให้ทีมถ่ายบ้างไหมเนี่ย อีกคำนึงอร่อยมาก อือหือ จิ้มกับซอสนะ
แล้วเพลงขึ้นมาได้นะครับผมทักทายพี่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับด้านบนด้านล่างแล้วก็กำลังตกหมึกอยู่ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
ซอสซอสตามหน่อยนะ สุดยอด อร่อยจริงครับ แบบนี้เลย